พรานสาวกับป่ามหากาฬ ประพันธ์โดย รอรัติการ วันนี้ได้อะไรมาล่ะนางหนู วันนี้ได้หมูป่ามาจ้ะยาย นี่ไงจ๊ะ ลำเจียกแบ่งให้ยายนะจ๊ะ เออเออ ขอบใจมากนะนางหนู ว่าแต่เป็นสาวเป็นนาง ออกป่าตลอนตลอน ไม่เกรงอันตรายบ้างเหรอ เรื่องกลัวมันก็เป็นธรรมดานะจ๊ะยาย แต่ถ้าเราไม่อยู่ในความประมาท คงไม่เป็นไร แล้วอีกอย่าง ฉันน่ะไม่ได้ไปคนเดียวหรอกนะจ๊ะยาย พี่สายใจก็ไปด้วย ตั้งแต่พี่ทองสุกบาดเจ็บจากกระทิงมา พี่สายใจก็เป็นคนออกป่าหาเลี้ยงครอบครัว ทำให้เราอุ่นใจ จะได้ช่วยกันในเวลาคับขัน ฉันไปก่อนแล้วนะจ๊ะยาย กล่าวจบก็ขอตัว ลำเจียกเป็นเด็กสาวกำพร้าที่อาศัยอยู่กับตายายที่แก่ชรา การหากินหรือการเป็นหัวหน้าครอบครัวจึงตกเป็นของเธอ เมื่อลำเจียกได้ไปขอเรียนวิชาพรานกับพรานสอน ความรับผิดชอบและความรักความกตัญญูที่มีต่อตากับยาย มันหล่อหลอมให้เธอเป็นสาวแกร่ง การท่องป่าแทบจะเป็นกิจวัตร ทั้งล่าสัตว์หาของป่า แต่รับนำทางท่องเที่ยวธรรมชาติ เธอไม่รับเด็ดขาด ด้วยเพราะเธอเป็นสาวสวยหน้าตาดี เกรงว่าจะไม่ปลอดภัย ไม่ว่าจะสัตว์ร้าย หรือผีป่าความน่ากลัว แต่เล่ห์เหลี่ยมคนร้ายกว่ามากนัก ลำเจียก ลำเจียก เอ็งอยู่ไหมวะ หรือว่าออกป่าไปแล้วล่ะ อยู่จ้ะพี่สายใจ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ถึงได้มาหาฉันแต่เช้า ข้าจะชวนเอ็งอะเข้าป่านะสิ ต้นหนาวแบบเนี้ย มะกอกป่ากำลังสุก พวกกวางและก็หมูป่าคงลงมากินกันเยอะแน่ๆเลย ก็ดีเหมือนกันนะ เข้าป่าครั้งเนี้ย เราจะไปกันกี่คืนดี จะได้เตรียมถูกนะจ๊ะพี่ คงไม่เกินสองคืนเหมือนเดิม แต่ข้าว่าคืนเดียวคงได้กลับแล้วล่ะ ได้จ้ะ ขอฉันจัดของก่อนนะพี่ เดี๋ยวจะออกไปหาที่บ้าน แล้วทั้งสองก็มุ่งหน้าออกป่า เป้าหมายคือโป่งน้ำซับ แต่ก่อนจะเข้าป่าทุกครั้ง ก็ไม่ลืมการขอขมา และเปิดป่าตามประสาศิษย์มีครู ข้าว่าตั้งแต่หมดฝนน่าจะยังไม่เคยมีใครเดินมาถึงโป่งนี้เลยนะ นั่นนะสิพี่ มันถึงได้รกแบบเนี้ย เดินด้วย ถางหญ้าถางพงมาด้วย ก็ทำเอาเหงื่อตกเหมือนกันนะพี่ ขณะที่นั่งพักกันอยู่นั้น สายตาก็แส่สายหาต้นไม้ที่เหมาะแก่การทำห้าง พี่สาย ฉันว่าต้นตะแบกนั้นน่ะ ได้อยู่นะ ใบมันเยอะแล้วก็เป็นที่บังไพรชั้นยอดเลย ความสูงก็คือจัดว่าได้เลยนะ ไม่พอยังหันหน้ามาทางต้นมะกอกอีกด้วย ไม่มีต้นไหนจะเหมาะไปกว่านี้แล้วล่ะพี่ เอ็งนี่ใจเดียวกันกับข้าเลยว่ะ กินข้าวกันแล้วค่อยตัดไม้กัน สายใจกล่าว ทั้งสองช่วยกันตัดไม้และทำห้าง โดยที่ให้ลำเจียกเป็นคนปีนขึ้นไปทำ การทำห้างจะมีการร่ายคาถากำกับไปด้วย ทุกกระบวนการ ลำเจียกได้เล่าเรียนมาหมดแล้ว โดยครูพานสอน ส่วนสายใจพอฝึกได้นิดๆหน่อยๆ มาจากพรานส่งผู้เป็นสามี จึงได้รับหน้าที่ตัดและส่งไม้ให้ กว่าห้างหลังน้อยที่แข็งแรงจะเสร็จก็ตะวันโพล้เพล้ ข้าไปสำรวจมา มีรอยตีนสัตว์เพียบเลยว่ะ รวมทั้งรอยไอ้เสือด้วยนะ ธรรมดาแหละพี่สายใจ เข้าป่าไม่เจอเสือก็ป่าไม่สมบูรณ์นะสิจ๊ะ ของมันต้องเอื้อประโยชน์กันนะสิ เมื่อจัดการมื้อเย็นและธุระส่วนตัวกันแล้ว สายใจก็ไต่พระองค์ขึ้นไปก่อน ส่วนลำเจียกก็ทำพิธีกำหนดเขตอาคม และโรยทรายเสกอีกชั้นหนึ่ง ก่อนที่จะไต่พระองค์ขึ้นไป แล้วลากขึ้นไปผูกกับกิ่งไม้ด้านบน แล้วจัดบังไพรให้เรียบร้อย บรรยากาศรายรอบมืดสลัวลงอย่างรวดเร็ว สายใจล้วงเอาบุหรี่ยาเส้นที่มวนมาดูดไล่ยุง เอ็งไม่เอาหน่อยเหรอวะลำเจียก ไม่ล่ะ แค่พี่สูบคนเดียวฉันก็มึนแล้ว ถ้าอย่างนั้นเอ็งหลับก่อนเลย ข้าจะเฝ้ายามให้ ต้องเฝ้ายามด้วยเหรอ ง่วงก็นอนได้เลย ข้าก็นอนฟังอยู่ พี่ไม่ต้องกังวลหรอก สายลมพัดมา ทำเอาทั้งสองถึงกับหนาวสะท้าน นี่มันเริ่มหนาวแล้วเหรอเนี่ย ต่อไปเข้าป่าคงต้องพกของพลุงพลังอีกแน่เลย หรือไม่ก็นอนใต้ต้นไม้ แล้วก่อไฟเอาไงพี่ ขณะที่คุยกันอยู่นั้น ก็ได้มีเสียงเดินลงไปที่โป่ง ที่ทั้งสองสามารถมองเห็นได้ ทั้งต้นมะกอกและโป่ง เสียงเดินย่ำกิ่งไม้หัก จนเกิดเสียงดัง ทั้งสองหยิบปืนคู่กายขึ้นมาถือไว้อย่างแผ่วเบา เสียงขุดคุ้ยดินและเสียงเคี้ยว ตามวิสัยของหมูป่า เวลามันกินอะไร ก็จะส่งเสียงอีดอีดไปด้วยเบาๆ ราวกับว่ามันครางออกมาด้วยความพึงพอใจ ที่ได้กินของอร่อยทุกครั้ง ถ้าออกนั่งห้างคู่กัน สายใจจะยกให้ลำเจียกเป็นพรานมือหนึ่ง และตัวเองเป็นพรานมือสอง หากมีการผิดพลาดขึ้น พรานสาวประทับปืนไรเฟิลแนบไฟฉายกันไว้ที่ท้ายปืน แล้วสาดขึ้นไปบนท้องฟ้า ก่อนที่จะค่อยๆลดมือลงไปยังเป้าหมาย ก็คือหมูป่าตัวใหญ่เกือบเท่าลูกวัว แต่ที่ทำให้สองพรานสาวถึงกับสะดุ้ง เพราะบนหลังของมันมีร่างดำตะคุ่มของบางอย่าง จะว่าคนก็ดูจะไม่ใช่ จะว่าผีก็แยกประเภทไม่ถูก ตัวมันสีน้ำตาลไหม้ ดวงตากลมโตมีเพียงดวงเดียวอยู่ตรงกลาง มีแต่ตาขาวปูดโปนและเส้นเลือดสีแดงเท่านั้น ตาดำไม่มี ตัวของมันคล้ายๆลิงที่มีหาง แขนยาว ขาสั้น ฟันแหลมโง้ง ออกมานอกปาก ตั้งแต่เป็นพรานออกมาป่า ก็เพิ่งจะเจอเป็นครั้งแรก มันแสยะยิ้มอย่างน่ากลัว ก่อนที่มันจะพุ่งตัวมา เสียงปืนสองกระบอกดังขึ้นเกือบพร้อมๆกัน ร่างของผีป่าอสุรกายกระเด็นหวือไป แต่มันก็ลุกขึ้นมาใหม่ และพุ่งตัวเข้ามาในขณะที่ทั้งสองกำลังสลัดปลอกกระสุนเก่า แต่ว่าการจู่โจมของมันไม่สามารถเข้ามาถึงตัวทั้งสองได้ เสียงหวีดร้องด้วยความเจ็บปวด และร่างของมันกระเด็นหวือออกไปราวกับถูกถีบ และร่างนั้นก็หายวับไป รวมถึงหมูและสัตว์อื่นๆด้วย แต่แล้วหูของทั้งสองก็แว่วได้ยินเสียงหัวเราะอันแหบพร่าดังมา มันเป็นเสียงของชายชรา คาดว่าอายุอานามจะเกินร้อย แล้วทุกอย่างก็เงียบลง ป่ากลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ฉันว่าคืนนี้สัตว์คงไม่มากินโป่งแล้วล่ะพี่ เอาน่า นี่ก็ยังเพิ่งหัวค่ำอยู่แท้ๆ ยังมีเวลาอยู่ เหล่าเมฆาเคลื่อนลับบดบังแสงจันทร์ ราวกับป่าทั้งป่า เป็นป่าดิบดงดำ ฉับพลัน สองสายตาก็ได้เห็นดวงไฟอันประหลาดสีส้ม มันเคลื่อนมาอย่างช้าๆ ดูแล้วราวกับการจุดคบไต้ มันค่อยๆเคลื่อนตัวใกล้เข้ามา พร้อมกับเสียงคนคุยกัน ใส่กระสุนอาคมรอเลยนะพี่สายใจ เมื่อสิ้นเสียงของทั้งคู่ มันก็มาหยุดยืนอยู่ใต้ห้างพอดี เอ็งสองคนขึ้นไปทำอะไรบนนั้นวะ เสียงอันเล็กแหลมของหญิงชราดังขึ้น ข้าทั้งสองลงป่ามาทั้งวันแล้ว หิวก็หิว หนาวก็หนาว ข้าสองคนเนี่ยขอขึ้นไปพักด้วยได้ไหม แต่เมื่อทั้งสองเดินจะเข้าเขตอาคม เสียงร้องกรีดดังโหยหวนสถานป่า ฝีมือไม่เบานี่ ลงมาลงมา ให้ข้ากินซะดีๆ พอสิ้นเสียงมันก็เสียงสวบสาบก็ดังมารอบทิศ เมื่อลำเจียกสาดไฟฉายลงไป ก็พบกับเหล่าอสุรกายตาเดียว มันออกมาจนหนาตาไปหมด กลิ่นเหม็นสาบรุนแรงเหมือนซากศพ เสียงกรีดร้องเล็กแหลมบาดลึกไปถึงขั้วหัวใจ เราจะเอายังไงดีลำเจียก ข้าจะลองใช้นี่ดูนะพี่สายใจ ขืนยิงมันแบบเนี้ยมีหวังกระสุนเราหมดแน่ กล่าวจบก็ล้วงเอาหุ่นพยนต์ออกมา มันมีด้วยกันทั้งหมดสามตัว หญิงสาวบริกรรมคาถาก่อนที่จะออกคำสั่ง อิน จัน มั่น ไปจัดการมันเลยลูก สิ้นคำสั่งหุ่นพยนต์ที่มีสากตำข้าว เหมือนกระหังเป็นอาวุธ ตรงเข้าฟาดเหล่าอสุรกาย จนมันเลือดสีดำข้น สาดกระเซ็นไหลนองสิ้นฤทธิ์ ทั้งสองบริกรรมคาถาอีกครั้ง เป่าเสกไปที่ปืน แล้วลั่นกระสุนออกไปยังหัวหน้าทั้งสองของมัน เสียงกรีดร้องก่อนที่พวกที่เหลือจะวิ่งสับตีนแตกหายไปในความมืด เฮ้ย สัตว์ก็ไม่ได้เจอ เจอแต่ผี ว้าวุ่นเลยทีนี้ ส่วนสองพราน ชัยกับเมฆที่อยู่หมู่บ้านถัดไปก็ได้เข้าป่ามาเช่นกัน และได้ขัดห้าง ซึ่งไม่ไกลจากตรงนี้มากนัก เฮ้ย ไอ้เมฆ เอ็งได้ยินไหมวะ ไม่รู้ว่าพวกนั้นยิงอะไร เสียงปืนขนาดเนี้ย ข้าว่าคงไม่ใช่ยิงสัตว์แน่นอนเลยว่ะ เออ นั่นน่ะสิ ไม่น่าจะมาอยู่ใกล้กันด้วย ป่าเนี่ยป่าแตกมาแล้วเนี่ย เซ็งเลยว่ะ เฮ้อ เอ็งนี่ก็แล้งน้ำใจ คนหากินกับป่าเหมือนกัน มีอะไรจะได้ช่วยเหลือกันไง ข้าก็พูดไปแบบนั้นแหละ แต่ถ้าพรานลำเจียกคนสวยข้าจะไม่พูดสักคำ คืนนั้นลำเจียกกับสายใจ นอนหลับไหลอยู่นั้น เสียงขับขานลำนำไพร เจื้อยแจ้วมาด้วยเสียงดนตรีปี่พาทย์ มันไพเราะสนอหู ฟังฟังดูแล้ว มันช่างแสนจะคุ้นเคย พญาช้างเผือกตัวแสนงามเยื้องย่างเข้ามา และบัดนี้มันได้มารอเธออยู่ใต้ห้าง หญิงสาวลุกขึ้นเดินสลึมสลือ ความใหญ่โตของกุญชร มันเอื้อมงวงรัดตวัดรอบเอวของหญิงสาวขึ้นไปวางบนหลัง สายใจตื่นขึ้นมา เห็นช่วงที่มันกำลังหายลับไปในความมืด ลำเจียก ลำเจียก อย่าไปนะลำเจียก แต่ช้าไปเสียแล้ว ภูเขาลูกย่อมๆนั้น มันได้หายไปกับความมืด เสียงร้องของสายใจดังไปถึงห้างของเมฆกับชัย เฮ้ย ไอ้เมฆ ข้าว่าพูดถึงลำเจียกแค่นี้เอง ถึงกับหูเพี้ยนเลยเหรอวะ มึงก็พูดไปไอ้ชัย หูเพี้ยนน่ะ มันจะเพี้ยนทีละสองเลยเหรอวะ หมายความว่ามึงก็ได้ยิน ก็เออสิ ถ้าอย่างนั้นเสียงเมื่อกี้ต้องเป็นพี่สายใจแน่ เพราะสองคนเนี้ยมักจะออกป่ามาคู่กัน ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าเกิดเรื่องกับลำเจียกเหรอวะ ข้าว่าคงไม่ผิดแน่ ถ้าอย่างนั้นน่ะเราลองไปหาพี่สายใจกันเถอะว่า ไอ้บ้า ถ้าใกล้กันขนาดเนี้ยไม่ต้องรอให้ฟ้าสางก็ได้มั้ง เกิดลำเจียกเป็นอะไรขึ้นมา เราจะทำยังไงกันล่ะ ถ้าอย่างนั้นเอาอย่างนี้ก็ได้ พี่สายใจ นี่ข้าไอ้เมฆกับไอ้ชัยบ้านโป่งน้ำร้อน พี่ไม่ต้องขานตอบพวกข้านะ จนกว่าข้าเนี่ยจะยิงปืนขึ้นหนึ่งนัด กล่าวจบก็มีเสียงเปรี้ยงดังสถานป่า เพื่อยืนยันว่าเป็นคนจริงๆ พี่สายใจฟังนะ เกิดเรื่องกับลำเจียกใช่ไหม ถ้าใช่ยิงปืนขึ้นหนึ่งนัด สิ้นเสียงของชัย เสียงปืนของสายใจก็ดังขึ้น พี่สายใจทำใจดีๆนะ พรุ่งนี้ฟ้าสางข้าจะลงไปหา แล้วจะช่วยลำเจียกเอง เมื่อคุยกันแล้ว ป่าก็แตก แล้วสัตว์มายืนตรงหน้า ก็คงไม่ยิง เพราะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับหญิงที่ชัยหมายปองอยู่ เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า สำหรับคนที่ใจจดจ่อกับการรอให้ฟ้าสาง เมื่อเสียงไก่ป่าเริ่มขันเจ้ยแจ้วมา ทั้งสองจึงตะโกนบอกสายใจว่าจะไปหา แต่ทว่าสิ้นเสียงร้องบอกของชัย ร่างเงาตะคุ่มของใครคนหนึ่งก็เดินเข้ามา มันคือผีป่าสองตน เมื่อคืนนั้นที่ได้จำแลงร่างเป็นสองพรานมาหา นั่นใคร สายใจเอ่ยถาม พร้อมกับเปล่งปากกระบอกปืน ข้าสองคนเอง พี่สายใจ เออ งั้นก็ขึ้นมาก่อนสิ สายแล้วจะขึ้นไปทำไมอีก เดี๋ยวก็ไม่ทันหรอก รีบลงมาจะได้ไปตามลำเจียกยังไงล่ะ เดี๋ยวนะ พวกเองสองคนน่ะ รู้ได้ยังไงว่าลำเจียกถูกลักพาตัวไป หรือว่า เสียงปืนดังขึ้นสองนัดติดติดกัน เสียงกรีดร้องของภูตไพรดังขึ้นก่อนที่ร่างจะสลายไป สองหนุ่มกำลังเดินเข้าไปในเขตมน สายใจก็วาดปากกระบอกปืนมาตรงหน้า หยุดอยู่ตรงนั้น ถึงแม้จะเห็นแกสองคนข้าก็ไม่ไว้ใจ อ้าว ไงเป็นอย่างนั้นล่ะ แล้วข้าจะรู้ได้ยังไงว่าเอ็งอ่ะเป็นตัวจริง โธ่ ถ้าข้าสองคนเข้าไปในเขตมนได้ ก็เท่ากับว่าข้าสองคนน่ะเป็นคนน่ะ จริงไหมล่ะ เมื่อทั้งสองเดินเข้าไป โดยที่ไม่มีการสะดุ้งเจ็บปวดใดๆ สายใจจึงเอาพระองค์พาดแล้วก็ไต่ลงมา เรื่องมันเป็นยังไง ไหนลองเล่าให้พวกข้าฟังหน่อยสิ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ถูกถ่ายทอดให้ทั้งสองฟังอีกครั้ง ช้างอย่างนั้นเหรอพี่ ในป่าแถบเนี้ยนอกจากกลุ่มช้างเกเรไอ้ด้วนแล้วแล้วก็ ก็ไม่มีแล้วนะ ยิ่งลักษณะอย่างที่บอกด้วยแล้วแล้วก็ มันคงจะสูงใหญ่มากจริงๆ ถึงได้ชูงวงขึ้นไปรับตัวลำเจียกไปได้ ใช่ แล้วอีกอย่างลำเจียกหมดสติด้วยเหรอ ตอนที่อยู่บนหลังมันน่ะ ทั้งที่ลำเจียกก็มีอาคมขลังขนาดนั้น อาจจะเก่งกว่าข้าสองคนด้วยซ้ำ เมฆเอ่ยเสริม เราอย่าเพิ่งเถียงกันเลยเรื่องนี้ เอาอย่างนี้นะ ข้าสองคนน่ะจะออกตามหาลำเจียกไป ส่วนพี่น่ะกลับไปแจ้งข่าวที่หมู่บ้าน แล้วไปบอกพ่อแม่ของพวกข้าด้วย เข้าใจนะ ตอนเนี้ยเราต้องหุงหาอาหารเผื่อไว้แล้วนะไอ้เมฆ เดี๋ยวพอสว่างกว่านี้เราจะออกเดินทางกัน ทางด้านลำเจียกเริ่มจะรู้สึกตัว เธอค่อยๆขยับเปลือกตา เมื่อลืมตาได้เต็มที่แล้ว ก็ต้องตกใจ เมื่อพบว่าตัวเองอยู่บนหลังช้าง และภูมิทัศน์โดยรอบก็แปลกตาไป นี่มันปราสาทร้างชัดๆ มันคือที่ไหนกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าต้องใจเจ้า ข้าจึงส่งพญาช้างเผือกไปรับตัวเจ้ามา เจ้าเป็นใคร ปล่อยข้าไปเถอะ ข้าขอร้องล่ะ ที่เนี่ยแหละ ที่ไหน ที่ที่เจ้าเคยอยู่ไงล่ะ จำไม่ได้หรือยังไง กล่าวจบ ร่างดำทะมึนของชายหน้าตาน่าเกลียด เกินที่จะเป็นมนุษย์ได้ ก็เดินออกมาจากหลังซากปรักหักพังของกำแพงเมืองร้าง เธอรู้แล้วว่าอยู่ที่ไหน หลังหุบเขาดงกอย อันเป็นดินแดนต้องห้ามนะสิ ถ้าอย่างนั้นอมนุษย์ที่อยู่ตรงหน้าเธอนั้น ก็อาจจะเป็นหัวหน้าฝูงกองกอยก็ได้ ถึงได้มีฤทธิ์มีอำนาจถึงเพียงนี้ เจ้าคิดว่าเจ้าจับข้ามาโดยที่ไม่มีอาวุธอันใดแล้ว ข้าจะกลัวเจ้า ถ้าเจ้าเก่งอย่างที่พูดมาแล้วก็ เอาชนะข้าให้ได้สิ แล้วข้าจะปล่อยเจ้าไป ข้าน่ะจะไปจากที่นี่แน่ แต่ก่อนไปข้าจะเด็ดหัวเจ้าให้ได้เสียก่อน อย่าว่าแต่จะเอาชนะข้าเลย สยบบริวารข้าให้ได้ก่อนเถอะ สิ้นเสียงเหล่าผีกองกอยไม่รู้ว่ามาจากไหน แต่เสียงก้อยก้อยมันดังมาจากทุกสารทิศ เพียงไม่นาน ภาพที่ปรากฏต่อสายตา มันคือกองกอยที่ประหลาดที่สุด มันคืออสุรกายตาเดียวที่เธอเห็นเมื่อคืนก่อนนั่นเอง เสียงหัวเราะของหัวหน้าอสุรกายที่จับเธอมา มันส่งเสียงหัวเราะดังสะท้านไปมา แต่ทว่าตัวของมันไม่ได้อยู่ตรงหน้าเธอเสียแล้ว ด้านเมฆกับชัยเดินตามรอยช้างมาถึงเขาใหญ่ทะมึนอยู่เบื้องหน้า เอ็งพร้อมไม่วะไอ้เมฆ ถ้าเอ็งไม่ไปเสี่ยงกับข้า ข้าก็จะไม่ว่าเลย เอ็งพูดอะไรวะ มากันถึงขั้นนี้แล้ว ข้าไม่มีทางถอยหรอกโว้ย แต่หลังเขานี้ไปมันคือเมืองร้าง เมืองที่ได้ชื่อว่าป่าดำป่าต้องห้าม เราจะไม่รู้เลยว่าที่นั่นน่ะมีอะไรรอเราอยู่นะ จะอะไรก็ช่าง อย่างมากก็แค่ตาย ไปกันเถอะเพื่อน ไม่ต้องพูดอะไรกันมากอีก มุ่งหน้าไปยังดินแดนต้องห้าม ที่ไม่กล้ามีใครเข้ามาตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นปู่ ด้านสายใจ เธอรีบกระหืดกระหอบเข้ามาที่หมู่บ้าน ไปแจ้งเรื่องให้ผู้ใหญ่บ้านทราบ เพื่อให้แกส่งคนไปยังหมู่บ้านที่สองพรานหนุ่ม ที่บัดนี้ได้ขันอาสาออกตามลำเจียกไป แล้วจึงรีบไปหาตากับยายของหญิงสาว เพื่อแจ้งข่าว โธ่ ลำเจียกหลานยาย ไม่รู้ป่านี้จะเป็นยังไงบ้าง สาธุ ขอให้เทวดาคุ้มครองหลานยาย และสองคนที่ไปช่วยด้วยเถอะ ยายเข็ม ยายไม่ต้องห่วงมันมากไปหรอกนะ ลำเจียกมันมีฝีมือ และคาถาอาคมมันก็เข้มขลัง ยังไงเสียมันก็ต้องเอาชนะและก็ปลอดภัยกลับมานะจ้า ทางด้านลำเจียก ตอนนี้ถูกฝูงกองกอยล้อมเข้ามา เธอบริกรรมคาถาเพียงไม่นาน เสือดาวตัวขนาดกำลังปราดเปรียว ก็ปรากฏแทนร่างเธอ แต่มันไม่ใช่เพียงเสือดาวธรรมดา แต่ทว่าตามตัวมันเรือเรื่องราวกับไฟ ทุกทีที่มันกระโจนใส่ฝูงอสุรกายตาเดียว พวกมันส่งเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด กลิ่นไหม้ขนของพวกมัน และไฟที่ติดลุกท่วมตัว ล้มลงเกลือกกลิ้งกับพื้น แต่ไฟก็ไม่ยอมดับ จนร่างของพวกมันแน่นิ่งไป นางเสือดาวกระโจนใส่พวกมัน แต่ละครั้งก็จัดการกับมันได้ ครั้งละไม่ต่ำกว่าสี่ห้าตัว แต่ถึงแม้ว่าจะจัดการกับมันได้ แต่พวกมันก็มากมายเหลือเกิน วิธีนี้จึงไม่ใช่เรื่องง่ายนัก แต่แล้วก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น เอ็งก็ใช้คาถาแยกร่างสิวะ นางลำเจียก อาจารย์ ขอบคุณที่เตือน เธอกำหนดสติร่ายคาถา เพียงไม่นาน ร่างเสือดาวจำแรงก็มีเพิ่มมาถึงเก้าตัว เธอสั่งให้จัดการกับเหล่าอสุรกายตาเดียว พวกมันจัดการตามคำสั่งอย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย ชัยกับเมฆเข้ามาถึงเขตแดนดงดำแล้ว และมองเห็นกำแพงเมืองร้าง ที่บัดนี้มันมีอะไรบางอย่าง เคลื่อนไหวต่อสู้กัน นั่นมันตัวอะไรวะนั่นที่กำลังสู้กัน ข้าก็ไม่รู้ว่ะ เราย่องเข้าไปดูใกล้ๆกันเถอะ <laughs> พวกเองเนี่ย ช่างรนหาที่ตายจริงๆ เสียงใครวะ แน่จริงออกมาสิ ข้าก็อยากจะถามเหมือนกันว่า แกใช่ไหมที่จับตัวลำเจียกมา ใช่ ใช่ค่ะ แล้วพวกเองจะทำไม สิ้นเสียงก็ปรากฏร่างอมนุษย์ที่แยกไม่ออกว่ามันคือสายพันธุ์ไหน มือตีนมีผังผืดและเมือก ดวงตาของมันมีข้างเดียวตรงกลาง มันเบิกถลนเหมือนจะปลิ้นหนังตาขึ้นด้านบน ปากมีฟันซี่เล็กๆแหลมเต็มปาก ด้วยเพราะไม่มีริมฝีปาก จึงทำให้ดูน่ากลัวขึ้นไปอีก ลำตัวของมันสีดำผสมม่วง และมีเมือกเหนียวทั้งตัว มันย่างสามขุมเข้ามาหาทั้งคู่ เสียงปืนลูกซองแฝดห้านัดของทั้งคู่ปะทะกับลำตัวของมัน แต่กระสุนไม่ระคายผิวมัน ยังเห็นมันกระดอนออกไปข้างๆหมดทุกนัด แรงกระแทกก็ทำให้มันเจ็บจุกไปไม่น้อย เอายังไงดีวะ กระสุนไม่ระคายผิวของมันเลย ข้าว่ามันใกล้มาแล้ว ถอยไปตั้งหลักก่อนดีกว่า เมื่อทั้งคู่ฉากหลบเข้าหลังกำแพง ราวกับว่ามันจะอ่านใจของทั้งสองคนได้ มันหายวับไปจากตรงนั้นทันที มันหายไปไหนแล้ววะ ไปไหนวะ ร่างนั้นปรากฏด้านหลัง พร้อมเสียงหัวเราะ เมื่อทั้งคู่หันไป มันก็คว้ามับเข้าที่ลำคอ แล้วยกขึ้นจนขาลอย ปืนหลุดล่วงลงพื้น ก่อนที่สติของทั้งสองจะดับวูบลง หูของชัยพลันได้ยินเสียงของชายชราดังขึ้นในโสตประสาท ถุย ไอ้หนุ่ม แค่นี้ก็ยอมแพ้แล้วเหรอวะ ลิอาจจะมาจีดสิทธิ์ของข้า มีแต่กำลังไม่มีปัญญาแบบนี้ คงยาก มีอาคมอยู่ในย่าม ล้วงออกมาจัดการมันสิวะ ชัยรีบล้วงเข้าไปในย่าม ก็พบกับมีดหมอของพ่อที่มอบติดตัวไว้ เมื่อได้แล้วก็ปักชึกไปยังหัวใจด้านซ้าย มันกรีดร้องพร้อมกับปล่อยมือจากทั้งสอง มากลุ่มที่อกแทน มีดอาคมของพ่อชัย บัดนี้ดุจดังมีดเปลวไฟแดงระเรื่อ ของเหลวสีดำคล้ำไหลลงมาเป็นทาง มันร้องครวญครางออกมา ราวกับว่าจะดับดิ้น แต่แล้วก็แข็งใจกระชากมีดอาคมออกมาจนได้ มันโยนลงที่พื้นทันที ราวกับจับของร้อน ฝากไว้ก่อนเถอะมึง กล่าวจบก็เดินโซซัสโซเซหันหลังไป เมฆหยิบปืนที่ตกอยู่ใกล้ๆขึ้นมา แล้วเหนี่ยวไก กระสุนนัดหนึ่งที่มันค้างอยู่ มันจำได้ว่ามันยิงออกไปเพียงสี่นัด และนัดนี้ก็พุ่งเจาะเข้าที่กลางหลังของมันอย่างเห็นได้ชัด ร่างอันชุ่มโชกไปด้วยเลือดหายวับไป เสียงปืนดังขึ้นหลายๆนัดติดกัน บ่งบอกให้รู้ว่าตอนนี้กำลังมีคนตามมาช่วย และคงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากพี่สายใจ ลำเจียกหันไปจัดการกับอสุรกายตาเดียวที่เหลืออีกสองตัวสุดท้ายก่อนที่จะคืนร่างเป็นคนอีกครั้งเพราะเรื่องนี้เธอไม่อยากให้ใครรู้เพราะถ้าเกิดเข้าใจผิดขึ้นมามีหวังต้องมีข่าวลือว่าเธอเป็นเสือสมิงอย่างแน่นอน หญิงสาวนั่งหอบหายใจเหนื่อยอยู่ตรงนั้นแต่เมื่อสายตาเหลือบไปเห็นคนทั้งสองแทนที่จะเป็นสายใจก็ทำเอาเธอตกใจไม่น้อยลำเจียก เฮ้ยเอ็งสองคนมาได้ยังไงนี่แล้วเนี่ยเอ็งเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมข้าสองคนน่ะตัวจริงแน่ปีศาจอ่ะคงจะไม่มีปืนหรอกว่าแล้วก็ล้วงเอากระสุนออกมาแล้วหักลำกล้องใส่เข้าไปแล้วยิงขึ้นฟ้าไปคนละนัด ข้าสองคนน่ะพิสูจน์แล้วนะว่าเป็นคนแล้วก็เหลือแต่เอ็งนี่แหละ ข้าน่ะไม่มีอะไรจะพิสูจน์หรอกเพราะข้ามีแต่ตัวแม้กระทั่งปืนก็ไม่มีติดตัวมาว่าแต่เอ็งสองคนน่ะ รู้ได้ยังไงว่าข้าถูกพาตัวมาแล้วพี่สายใจล่ะข้าสองคนบังเอิญว่าไปขัดห้างไม่ไกลจากที่เอ็งทั้งสองอยู่กันหรอกตอนไปตัดไม้ก็เห็นรอยตัดไม้ใหม่ๆอยู่แต่ไม่คิดว่าจะเป็นเองพอรุ่งสางถึงเจอพี่สายใจข้าก็เลยให้แกไปแจ้งข่าวที่หมู่บ้าน ลำเจียกพยักหน้ารับรู้แล้วเนี่ยฝีมือเองละสิ พานชัยเอ่ยถามเธอไม่ได้ตอบว่าอะไรอีกเช่นเคยเพียงแค่พยักหน้าข้าสองคนจัดการกับไอปีศาจตาเดียวนั่นมันบาดเจ็บสาหัสอยู่แต่มันหนีไปได้ข้าว่าเราแยกกันค้นหาเถอะ มันต้องอยู่ในวิหารร้างนี้แน่เพราะมันออกจากที่นี่ไม่ได้ถ้าคืนเพ็ญหน้ามันไม่ได้ดื่มเลือดของข้ามันต้องอยู่แต่ในวิหารนี้จนชั่วกับชั่วกันแล้วเอ็งรู้เรื่องนี้ได้ยังไง ข้าไม่อยากอธิบายเมฆข้าขอยืมปืนกับกระสุนของแกนัดหนึ่งที่อยู่ในลังเพลิงเอาออกให้หมด เมฆล้วงกระสุนส่งให้ลำเจียกลูกหนึ่งก่อนที่จะหักลำกล้องแล้วเอากระสุนเดิมออกเธอหลับตาบริกรรมคาถาก่อนที่จะเป่าลงไปยังกระสุนและกระบอกปืนลำแสงสีเขียวนวลลอยเอื่อยและหายเข้าไปที่กระสุนและปืนเดินไปยังเสาต้นหนึ่งที่มีของเหลวซึมออกมาพรานสาวประทับปืนขึ้นบ่าแล้วเหนี่ยวไกกระสุนเจาะเข้าที่กลางเสามันระเบิดออกมาพร้อมกับเสียงกรีดร้องของอสุรกายตาเดียวแล้วร่างมันก็ลุกไฟไหม้พรึบร่างสลายในพริบตา จบกันเสียทีนะข้าขอบใจเอ็งทั้งสองมากเรากลับกันเถอะทุกคนคงจะห่วงเราแย่แล้วโดยเฉพาะยายของข้า แล้วทั้งสามก็ออกเดินมุ่งหน้ากลับไปหาครอบครัวโดยสวัสดิภาพ